เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยระไว้
อุ้ยขับรถอย่างแรง
เสียงพวกเองลุยกันฟังแล้วมัน ก็เลยขอกลับมามันคน
ได้ตายเลยจำตายซะพวกมันเขี้ยวแล้วเว้ยไม่เข้ามาเลยมาเข้ามา
เฮ้ย
ทางนี้เฮีย
มึงไอ้กอ ไอ้โก
ลุงหลงเป็นยังไงบ้าง ลุงหลง เป็นยังไงบ้างลุงหลง
โอ้ย
ลุงหลง
ส่ง
ทำใจดีๆไว้
ปืนมา ส่งปืนมาให้ฉันเร็ว
ได้เอา
อย่า โอ้ยขวานนะนี่ขวาน
เอา
ทำไมขวานพลาด